ป่นปลาทูอีสานบ้านเฮาแซ่บยกครก สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วครับผม มื้อเย็นนี้เราจะออกแนวอีสานนะครับแนวอีสานลูกผสมภาคกลางอ่า เราจะทำอะไร มาทำป่นปลาทูกันครับ อ่า วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีหลักๆเลยครับ ปลาทูครับอ่าปลาทูประมาณสี่ตัวนะสามารถทานได้สามสี่คน อันนี้เราใช้สามพริกสี่พริกเลย มีพริกจินดาแดงพริกจินดาเขียวอ่าพริกขี้หนูสวนอ่า พริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกอ่อนพริกใหญ่นะครับเราก็จะเรียกกันครับมะนาว หอมแดงกระเทียมนะครับผม เราต้องเอาไปคั่วก่อนนะครับคั่วก่อนก่อนก่อนที่จะมาตำมาป่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลย ว่าจะ ออกมาหน้าตาแซ่บแค่ไหนถูกใจหลายๆคนแน่นอนสายจ้ำข้าวเหนียวไม่ควรพลาด งานนี้แซ่บยกครก ครับเพื่อนๆคั่วให้หอมๆนะครับคั่วให้แบบว่า เปลือกเขาไหม้นิดๆหรือว่าผิวเขาไหม้นะฮะให้มันบาวให้มันเหลืองๆหน่อยนะครับผม เนี่ยครับคั่วไปเรื่อยๆดูเอานะครับว่าให้เขา เริ่มอ่าเริ่มดำข้างๆก็ถือว่าใช้ได้มันจะหอมนะครับโอเค อ่าหลังที่เราได้แกะเนื้อปลาทูเสร็จแล้วอย่างนี้นะครับแล้วก็หอมกระเทียมนี่เราก็ได้คั่วแล้วเดี๋ยวเราไปชมวิธีการป่นกันเลยหรือว่าตำนั่นเองไป ครับเราใส่เราที่คั่วไว้ก่อนเลยครับมีรากผักชีพริกหอมกระเทียมนะครับใส่ไปเลยนะฮะ ใส่ไปเลย ส่วนปลาทูเราจะใส่ไว้ตำที่หลังนะ อ่า หลังที่เราตำจนได้ที่แล้วนะเราจะใส่ เนื้อปลาทูลงไปเลยนะครับนี่มาอร่อยตรงไข่ปลาทูนี่มันจะมันนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ไปเลย นี่ครับใส่ไปเลยครับ อู้ เนื้อมันฟูมากนะครับเนี่ยกินได้สี่ห้าคนเลยนะปลาทูแค่สี่ตัวเนี่ย เนี่ยครับใส่ไปเลยเอาก้างออกเรียบร้อยแล้วนะ อ่า ประมาณนี้ กดกดนิดนึง บีบบักนาวบักนาวได้บักนาวบักนาวไปเลย อ่า ใส่ไปก่อนแค่นี้ อืม บักนาว บักน้ำปลาได้ <laughs> นิดนึง นี่ครับ ผงนัวได้ผงนัวผงนัวผงนัวขัดมาได้ได้ผงนัวเนี่ยใส่ลงไปใส่หลายอร่อยหลายอ่า ครับอย่าลืมเลย น้ำปลาแดกไหมได้แซ่บแซ่บแซ่บคักแซ่บคัก ใส่ลงไป อ่ะใส่หลายแซ่บหลาย เอาเริ่มป่นกันเลยครับ ใส่ข้าวเหนียว อ่ะ ป่นกันเลย ป่นให้เข้ากันนะป่นให้เข้ากันอ่า อ่ะเดี๋ยวดูตอนเสร็จเลย มากินข้าวน้ำกันเด้อแซ่บหลายมื้อนี้แซ่บหลาย
เธอติดใจเขาตรงไหนกัน เธอเลยลืมฉัน ลืมวันเวลา ลืมความสัมพันธ์ ลืมคำสัญญา ที่เธอแลกมา มาทั้งเพ